อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ โปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือน หก เดือน สิบสอง เดือน สิบหก เดือน สิบแปด เดือน กี่เดือนก็แล้วแต่นะครับ เราเข้าใจมันดีแล้วหรือยัง มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นนั้นจริงหรือไม่ และถ้ามัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จริง ใครได้ ใครเสียอะไร วันนี้เรามีข้อมูลมาฝากครับ ฝ่ายแรกครับ ลูกค้าสิ่งที่จะได้ก็คือได้ซื้อสินค้าหรือบริการในทันที เพราะใช้บัตรเครดิตจ่ายแทนไปแล้วหรืออาจเป็นคนที่มีเงินก้อน แต่อยากเก็บเงินไว้เป็นเงินสำรองมากกว่า ก็เลือกผ่อนชำระด้วยกระแสเงินสดจากอนาคตแทน ส่วนสิ่งที่ลูกค้าจะเสียก็คือหากไม่สามารถชำระเต็มจำนวนได้ตามเวลาที่กำหนด หรือแม้กระทั่งจ่ายขั้นต่ำ สถาบันการเงินก็จะคิดดอกเบี้ยย้อนหลังในทันที ฝ่ายที่สอง ร้านค้าหรือสถานบริการ ซึ่งสิ่งที่จะได้ก็คือขายสินค้าหรือบริการได้ในทันที โอกาสในการขายสินค้าหรือบริการก็มักจะเพิ่มขึ้นเพราะลูกค้าที่มีบัตรมักตัดสินใจง่ายกว่า ส่วนสิ่งที่ฝ่ายนี้จะเสียนะครับ ก็คือค่าธรรมเนียมการใช้บัตรที่ตกลงกับสถาบันการเงินเอาไว้ ฝ่ายที่สาม สถาบันการเงิน สิ่งที่จะได้ก็คือลูกค้าบัตรเครดิตที่มีสัญญาผูกมัดกันไปอีกหลายงวด ตามโปรโมชั่นสินค้าหรือบริการนั้นๆ ยิ่งใช้จนเต็มวงเงินมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะผิดนัดชำระหนี้ก็จะมีมากขึ้น และเมื่อนั้นทั้งดอกเบี้ยและค่าปรับก็จะกลายเป็นกำไรอันโอชะของสถาบันการเงิน ส่วนสิ่งที่ฝ่ายนี้จะเสียก็คือทรัพยากรในการติดตามทวงหนี้ หรือไม่ก็ปล่อยให้กลายเป็นหนี้เสีย หนี้เสียนะครับ ส่งผลกระทบเพียงทำให้กำไรของพวกเขาลดลงเท่านั้นเอง ที่สำคัญเคยมีการสำรวจพฤติกรรมการใช้บัตรเครดิตของชาวกรุง ชำระหนี้ตามกำหนดและจ่ายเต็มจำนวนเพียง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอีก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้บัตรนั้นชำระไม่ครบจำนวน หรือชำระไม่ตรงตามกำหนดเวลานั่นเองหากลองสมมุติตัวเลขขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพง่ายขึ้นนะครับ ยอดการใช้บัตรเครดิตรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย ล้านบาท จ่ายตรง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ห้าสิบสี่ ล้านบาท ส่วนนี้สถาบันการเงินจะไม่ได้กำไรจากดอกเบี้ย แต่ไปได้ค่าธรรมเนียมจากร้านค้า อีกส่วนหนึ่งคือที่จ่ายไม่ตรง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับเงินต้น สี่สิบหก ล้านบาท ดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ เจ็ดจุดสามหก ล้านบาท รวมกับค่าธรรมเนียมก็จะได้กำไรต่อปีประมาณ สิบจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ย้ำว่านี่คือการคิดแบบคร่าวๆให้เห็นภาพเท่านั้นนะครับความจริงแล้วดอกเบี้ยนั้นน่ากลัวมาก แล้วคนที่เข้าใจมันก็มีน้อยมาก โดยเหตุนี้พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเมตตาจึงได้ทรงห้ามดอกเบี้ย พระองค์ฟันธงชัดเจนว่ามันคือการอาธรรมทั้งต่อตนเองและผู้อื่น สหกรณ์อิสลามนะครับ ตั้งอยู่บนธุรกรรมปลอดดอกเบี้ย สินเชื่อใด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ชัดเจนว่ามันคือกอรดุนฮะซัน ยืมเท่าไหร่จ่ายคืนเท่านั้น ส่วนสินเชื่อใดเป็นมุรอบะฮะห์แบบคิดกำไร ก็จะระบุยอดชัดเจนตั้งแต่วันทำสัญญา ไม่มีการปรับขึ้นจากนี้ แม้จะมีการผิดนัดชำระหนี้ทุกอย่างชัดเจนและเป็นธรรมบนหลักการแห่งการช่วยเหลือกันในคุณธรรมความดีครับ สนับสนุนโดยสหกรณ์อิสลามอามานะห์เพื่อชีวิตที่ใกล้ชิดหลักการ